สวัสดีค่ะ มาพบกับครอบครัวผักบุ้งแฟมิลี่
มาพบกับ วันนี้ผักบุ้งจะมาทำอะไร อะไรคะเธอ ลืมแล้วใช่ไหม เราจะมาทำเค้กนุ่มนิ่ม เค้กนุ่มนิ่มแบบ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะกลืนได้เลย ขนาดนั้นเลยเหรอ เรามาดูกันนะว่าจะน่ากินขนาดไหน
วัตถุดิบของเราก็จะมีแป้งแพนเค้กนะคะ 50 กรัม ไข่แดง 2 ฟองแบบแยกกับไข่ขาวนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนโต๊ะค่ะ นมสด 450 กรัมนะคะเกล็ดมะพร้าวแบบเป็นเกล็ดเล็กนะคะ
เกล็ดมะพร้าว โอเค
นี่ แล้วก็มีอันนี้ที่
อันนี้คืออุปกรณ์นะ ใส่ไข่ลงไปในแป้งเลย
ไข่ 2 ฟองนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะโรยๆให้มันสวยๆ โอเคนะคะ นี่เราก็จะใส่นมลงไปเลย
ค่อยๆนะคะ เป็นไงบ้างเธอ
เหนียวมาก
อันนี้ทำไม่ยากนะ
ใช่ทำไม่ยาก วัตถุดิบถ้าคนปกติส่วนใหญ่มีที่บ้าน
คนปกติ <laughs> ถ้าคนไม่ปกติอะ
ก็มี
คนจนละลายใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบเข้ากันค่ะ
ทำยังไงคะคุณผักบุ้ง
จะเทลงไปในหม้อค่อยๆเทค่ะ
โอเค ค่อยๆเทลงไป
นี่แล้วเราก็ต้องเปิดไฟอ่อนๆนะ
เอาไม่ใช่เปิดไฟเบอร์แรงสุดเหรอ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
ไฟอ่อนๆแล้วคนตลอดเวลา
โอเค ผักบุ้งเป็นไงบ้าง เมื่อยไหม
เข่งมั่นมาก
ฮะ
เข่งมั่นมาก
เข่งมั่นคืออะไร เข่งเป็นภาษาเหนือนะ แปลว่าเคร่งเครียดใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
กลัวมันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ตั้งใจมากเคร่งแปลว่าตั้งใจมาก
เขาบอกให้คนจนมันเหนียวๆแล้วเป็นสีเหลืองเข้มๆ
อ๋อโอเค เราไปดูสิ ดูใกล้ๆ ทุกคนหลังจากผักบุ้งแอบไปเต้นมาแล้วหนึ่งรอบก็เป็นยังไงบ้างคะ
หนืดมากค่ะ
หนืดมากเราคนค่อยๆคนค่ะค่อยๆ
นี่คุณแม่
เราจะไปเทใส่แม่พิมพ์
ใช่คุณแม่ก็ต้องถือนะคะ
มันร้อนทุกคน
นี่เดี๋ยวคุณแม่ก็จะเท อันนี้ลงไปเลยนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะแล้วก็เอาเทลงนี้เรียบร้อยนะคะแล้วเรา
ในพิมพ์ใช่ไหม
ใช่
เราใช้พิมพ์แบบว่า
ใหญ่
ถ้วยที่บ้านเรามีเป็นถ้วยแก้วก็ใช้ถ้วยแก้วนะเพื่อความประหยัด
แต่มันใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราต้องรอให้มันเย็น
โอเค
แบบไม่ต้องแช่ตู้เย็นอะไรเลยนะคะ
ดูว่ามันจะสำเร็จหรือมันจะเละ
ร้อน
ว่าจะสำเร็จหรือเละคะ
เนี่ยสำเร็จ
One day later.
โอเค เดี๋ยวเราจะลองคว่ำในนี้นะผักบุ้ง
หนูว่าเฟลดูขอความนิ่มเอาแมว
ลุ้นไหม
1 2 3
ผักบุ้งได้อยู่นะโอ๊
ไม่ อันนี้เราเตือนคุณแม่แล้วนะคะ
แล้วกลับไปใส่ที่เดิมได้ไหม แล้วกลับไปใส่ที่เดิมได้ไหม
เรียบร้อยจบกันหนูต่อเตือนแม่แล้วนะคะต่อเอือนมาเตือน
ไม่เป็นไรงั้นเราก็ทิ้งไปอีก
แล้วคุณแม่ไม่ฟัง
มันไม่เซ็ตตัว
เราไม่มีคำว่าเฉยเลยก็มีแต่เยอะเย้ย นาน
เราใส่ทีมเดิมนี่แหละผมว่า
เราจะเอามาใส่ตู้เย็น
เราดูข้างใต้
Much, much, much later.
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว
หัวยุ่งมากเลยนะคะเธอ
นะคะหลายวันมาก
เอาหัวเธอไปทำอะไรมาคะ
หนูรู้ไหม
ยุ่งจริงยุ่งจริง
ตอนหนูเห็นค่ะอันนี้ก็คือผ่านมาแล้ว5 วัน
โอเคอ่ะขอดูสิ ถึงแม้จะไม่ค่อยสวยงามนะแต่ว่าโอเคอยู่ผักบุ้ง ฉืบลงไปเลย
เออ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ชึบ ชึบ
เดี๋ยวแม่เอาให้ดู
เหมือนพายนะคะ
นี่คือการทำให้สวยงาม แล้วก็อร่อยด้วย ลองตักอันนี้นะ
นี่ของวัวนี่ขาวนี่
สามเหลี่ยมอันนี้ อ๋อตัดข้างบนขาดแล้วใช่ไหมลูก มันไม่ค่อยสวยนะทุกค
ใช่ไม่สวยเลย
น
โคนะ
แต่ก็ได้อยู่นะ นี
แต่พอ่บุ้งไม่
เค้กนุ่มนิ่มละลายในปาก ข้างในมันไม่หวานมากแต่พอเราเอาเกล็ดมะพร้าวเข้าใส่อ่ะมันเพิ่มหวานขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเพิ่มความหอมไง
อืมอ่ะผักบุ้งลองชิมผักบุ้งลองชิมเร็ว
หน้าตาไม่สวยแต่ว่า แม่รู้สึกได้เพราะเป็นเค้กละลายในปากไง
อู้
โอเค ได้อยู่นะใช่ไหม มันไม่หวานมาก
ผักบุ้งชอบแบบรสหวานหวานนิดนึงรสชาติเด็กชอบอืมอ่ะเป็นไงวันนี้
ม่วงติดหวานไง
สำเร็จ
เออ
มาก
สำเร็จแต่อาจจะไม่สวยงามเนาะ
ใช่
คือแม่ไม่ชอบหวานมาก
แต่บุ้งชอบหวานมาก
มุ้งชอบหวานมากไง กำลังจะชิม
อืม อุ้ยดูความดึงๆก่อน
มันเป็นเค้กนุ่มนิ่มไง
เออ
ละลายในปาก เราไม่หวานมากเราทำไม่หวานมาก
อืม อร่อยนะ
อร่อยสิ
อืม อร่อย
ผู้ใหญ่ชอบนะแต่เด็กอะติดหวานไงผักบุ้งติดหวานไง
ผักบุ้งนี่ก็ว่าหวานกำลังดีเลยเนี่ย
ใช่
นี่
เห็นไหม
อุ้ยดูดูดูดึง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 เอ้ยอร่อย
เห็นไหม นี่
ชอบเอาอีก
นี่จะไปเรียกเมอรี่มากิน
เดี๋ยวเรียกมาเลยมันกินไม่ได้หลับอยู่